มาติดตามสภาพอากาศกันนะคะ ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือค่ะ คาดว่า 2 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคม พื้นที่ภาคเหนือมีฝนตกมากขึ้น ส่วนจังหวัดเชียงใหม่จะเริ่มมีฝนตกชุกในช่วงวันหยุดยาววันแม่ค่ะ นายสุกฤตเกิดแสงผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ คาดหมายลักษณะอากาศในเดือนสิงหาคมว่า โดยปกติช่วงนี้จะมีฝนตกชุกแต่ในปีนี้ 2 สัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมฝนจะลดน้อยลงกว่าค่าปกติ จากนั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้น จากร่องมรสุมที่เคลื่อนกลับเข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือ ทำให้ช่วงวันที่ 11 ถึง 17 สิงหาคม ฝนใกล้เคียงค่าปกติ โดยในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่จะเริ่มมีฝนมากขึ้นในช่วงวันที่ 12 สิงหาคม ซึ่งเป็นช่วงหยุดยาววันแม่ จึงขอให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางด้วยความระมัดระวัง และเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฝนตกด้วยส่วนในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมจะต้องเฝ้าระวังพายุหมุนเขตร้อนที่มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านภาคเหนือและภาคอีสาน ซึ่งจะทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้นอีก
ทั้งนี้ค่ะห้วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมปีนี้ ปริมาณฝนจะใกล้เคียงกับค่าปกตินะคะ แต่เป็นช่วงที่ฝนตกชุก จึงมีความเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ โดยในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงต้นฤดูฝน มีฝนตกในพื้นที่ปริมาณมากแล้วก็ตกต่อเนื่องด้วยนะคะทำให้ปริมาณฝนปีนี้จะมากกว่าปีที่ผ่านมา 153% และมากกว่าค่าปกติถึง 40.7% ค่ะ อย่างไรก็ตามจากการเผยแพร่แบบจำลองฝนของสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่แจ้งว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนเข้ามาในพื้นที่จังหวัดน่านนั้น ผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือค่ะ ยืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริง และเป็นการตีความที่ไม่ครอบคลุม จึงขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะมีการแจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้าอย่างน้อย 2 วันค่ะ
ครับช่วงที่อาจจะต้องเริ่มเฝ้าระวังเลยนะครับก็คือช่วงหลังเดือน สิงหานี้เป็นต้นไปนะครับเป็นช่วงหลังของเดือนสิงหาเป็นต้นไปเนื่องจากอาจจะเป็นช่วงที่ฝนเริ่มชุกอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากร่องมรสุมเนี่ยจะเริ่มกลับเข้ามาพัดผ่านภาคเหนือของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นช่วงที่ จะมีฝนเยอะนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุทกภัยนะครับดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากได้ในช่วงเวลานั้นนะครับซึ่งต้องติดตามสถานการณ์ตลอดครับ
ค่ะ ไปดูในเรื่อง